บ้านเดิมหลังนี้ก็เป็นบ้านเดิมของ คุณยายระเบียบแม่ยายเป็นของคุณติ้งนะครับ แล้วก็พอดีคุณติ้งก็เลยอยากที่จะได้มีการอนุรักษ์ นะครับ ตึกเก่าๆโบราณเพื่อให้เป็นภาพลักษณ์ที่สวยงาม ของเมือง นะครับ แล้วก็คิดว่ากิจการของบริษัททรูนั้น เป็นกิจการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาประเทศนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยในเรื่องของ IT เรื่องของระบบอินเทอร์เน็ต เรื่องของออนไลน์ต่างๆเนี่ยเป็นพื้นฐานในการที่จะ สร้างนะครับ จิตสำนึกในความเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์
เป็นความสุขอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าดิฉันถือว่าวันนี้มีความสุขเพราะว่าได้เกิดสิ่งดีๆที่ดิฉันฝันมานาน นะคะดิฉันฝันมานานนะคะว่าโคราชจะมีร้านกาแฟ หน้าคุณย่าโมสวยๆนะคะทำไมที่จะต้องฝันขนาดนี้ ชีวิตของดิฉันเองเนี่ยนะคะมีหลายอย่างในชีวิตนะคะนอกเหนือจากครอบครัว นอกเหนือจากผ้าไหม นะคะนอกเหนือจากหมานะคะ แล้วก็ยังมีกาแฟ นะคะกาแฟของดิฉันไม่เหมือนคุณสุวัฒน์คุณสุวัฒน์นี่โตมากับร้านกาแฟค่ะคุณสุวัฒน์เคยขายกาแฟแต่ฉันเป็นคนเสพกาแฟนะคะตั้งแต่เล็กๆนะคะ บ้านที่อยู่ตรงหน้าวัดแจ้งนอกนะคะแถวๆนี้ค่ะ จะมีร้านกาแฟร้านเก่าอยู่ร้านหนึ่งนะคะ แม่นมของดิฉันเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงที่นั่นนะคะดิฉันไปเลี้ยงที่นั่นตื่นเช้ามาก็แม่นมติดกาแฟค่ะไปแล้วค่ะ จนกระทั่งคนถามว่าพ่อแม่ชื่ออะไรฉันจะตอบว่าชื่อแม่ดำคือแม่นมแล้วพ่อชื่ออะไรชื่อพ่อดวนพ่อดวนคือคนซีของเขาที่ร้านกาแฟเป็นคนทำขายกาแฟถุงจากถุงผ้าฝ้ายได้หยิบยาวๆนะคะ แล้วก็จนกระทั่งโตขึ้นมาดิฉันก็จะแวะไปเรื่อยในโคราชก็จะมีร้านกาแฟเก่าๆหลายร้านนะคะสุวชัยไม่ว่าจะเป็นร้านเต็กฮะหรือว่าร้านโพทองนะคะทำเลของร้านโพทองเนี่ยจับว่าเป็นทำเลทองของร้านกาแฟเพราะว่าสามารถนั่งจิบกาแฟจิบชา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พบปะสังสรรค์กันขณะที่อยู่หน้าคุณย่าโม ใครจะสาบานตรงนั้นก็ต้องระวังดีๆนะคะอย่าให้กาแฟพาไป จนกระทั่ง ปิดเรียนเมื่อไหร่นะคะฉันก็ต้องถือถ้วยกาแฟจากที่ร้านนะคะจากที่บ้านแล้วก็ไปที่ร้านโพทอง บอกว่าพี่ทำกาแฟให้หน่อยนะคะเราจะดูตั้งแต่เขาลวกถ้วย ดูตั้งแต่ว่าเขาใส่ถุงนะคะแล้วก็ยกขึ้นยกลงยังไงนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ประทับใจฉันมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งได้โอกาสคือโพทองปิดร้านไปแล้ว <laughs> นะคะแล้วคุณยายก็ยกคุณยายกับคุณตาก็ยกร้านนี้ให้ตัวดิฉันเองเป็นมรดกนะคะ ดิฉันก็ดูว่าจะมีกาแฟอะไรที่มีคุณภาพแล้วก็มีความพิถีพิถัน ที่จะมาแทนที่ได้นะคะ เราก็มองค่ะว่ากาแฟของคนไทยที่มีคุณภาพคือกาแฟของ True ดิฉันก็ไปติดต่อที่ True นะคะ แล้วก็เป็นความกรุณาของท่านประธานธนินนะคะความเข้าใจความใจกว้างของคุณสุภชัยนะคะ ที่ได้ตั้งร้านกาแฟ มาเช่าทำร้านกาแฟที่นี่มาเช่านะคะไม่ได้ลงทุนเลยค่ะดิฉันไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ร้านกาแฟเนี่ยค่ะมันจำเป็นค่ะเพราะว่าเราไปเที่ยวมาทั่วโลกเราจะเจอว่าที่ตรงจุดสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีร้านกาแฟ ให้เราได้เสพกาแฟนะคะให้เราได้ดื่มกาแฟให้เราได้จิบชาแต่ขณะเดียวกันเราก็ได้มองเห็นสถานที่สำคัญของเมืองไปด้วย ได้มีที่นัดพบได้มีที่ความสะดวกหลายๆอย่างนะคะในที่สุดความฝันก็เป็นความจริงนะคะมีร้านกาแฟขึ้นจริงๆแล้วก็ยังเป็นโอกาสดีอีกด้วยค่ะที่ว่าทาง True นะคะใจกว้างมากเมื่อดิฉันเสนอไปว่าเรามาทำ CSR กันไหมนะคะที่นี่เนี่ย จะเป็นร้านกาแฟ แห่งแรกของโคราชนะคะเผลอๆอาจจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะคุณประพลนะคะ ที่ทำ CSR นะคะ CSR ที่เราจะทำตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับexhibition การแสดงนิทรรศการของภาพถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็มีดิฉันเป็นขอยึดสมัครเป็นหน้าไม้ยืนพื้นก่อนนะคะแต่เราก็จะมีภาพถ่ายของหลายๆท่านนะคะหมุนเวียนเข้ามาโดยตลอดนะคะ อย่างเช่นนะคะภาพถ่ายต่อไปนะคะก็จะเป็นของคุณทวีชัยเจาวัฒนาเป็นลูกโคราชเป็นช่างภาพมืออาชีพนะคะ ท่านอาจารย์ยันยง
โอฬารชิน
ค่ะโอรานรชินค่ะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี 2550 นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะเราก็เรียนเชิญท่านอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากรท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี 2552 อีกเช่นกันนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ เราอยากจะเชิญชวนศิลปินทางภาคอีสานนะคะซึ่งวันนี้ก็มีท่าน อธิการท่านมีท่านคณบดีหลายๆท่านนะคะที่กรุณามาให้เกียรติในร่วมงานเปิดในวันนี้แล้วก็ได้มาดูงานในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วนะคะยังจะมีเวิร์กช็อปนะคะคือการออกไปนอกพื้นที่อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งค่ะที่ True เนี่ยยินดีมากที่จะตอบแทนให้กับสังคมไทยสังคมโคราชนะคะก็คือว่าอย่างเช่นจะเป็นเวิร์กช็อป ไปแนะนำการถ่ายภาพให้กับเด็กในนครราชสีมานะคะ แล้วก็การที่ดิฉัน ได้ขอแสดงรูปนะคะในร้านกาแฟแห่งนี้ หรือว่าศิลปินท่านใด ๆ ก็ตามเนี่ยค่ะ เราก็จะขอเชิญชวนนะคะ ขอเชิญชวน ให้ท่านเนี่ยค่ะ มอบรายได้นะคะของท่านจะเป็นส่วนบางส่วนก็ได้นะคะ เพื่อกับแต่ของดิฉันที่ทั้งหมดนะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะเป็นการสมทบให้กับเด็กยากไร้นะคะ เพื่อจะสนับสนุนการศึกษาของเด็กยากไร้ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ
นะว่าผลงานของคุณติ้งที่มาโชว์เนี่ยหนึ่งนะครับ นำเสนอรูปแบบหรือว่าเรื่องราว เป็นต้นว่าสัตว์เลี้ยงว่าคุณติ้งก็มีความรักความชอบถึงได้ถ่ายหรือดอกไม้ความสวยงามนะการจัดองค์ประกอบนะ ทุกรูปดูแล้วลงตัวนะครับเป็นหน้าอยู่ในซอยสอง
วันนี้ไม่กินข้าว
ด้าน การถ่ายทำนะ เพราะว่าผมยึดถือว่ารูปศิลปะภาพถ่ายนะมันต้องมีเรื่องราวที่จะเสนอให้คนดูรู้นะครับสองการจัดองค์ประกอบรูปมันถึงจะสวยสามเทคนิคในการถ่ายทำไม่ว่าจะใช้กล้องใช้อุปกรณ์หรือใช้อะไรที่ออกมาเป็นรูปแล้วผมว่า สุดยอดเพราะว่าใครทราบว่า คุณติ้งเนี่ยมีฝีมือในการถ่ายภาพแต่ไม่เคยชมผลงาน วันนี้ได้เห็นแล้วว่า จากผลงานผมน่าชื่นชมนะครับ
ถือเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
นะครับ และ